ปึ๊บ โอ้โห มาดูใกล้ๆ มาดูขยะ มาดูเศษใกล้ๆ พลาสติก ให้ดูว่ามันเยอะขนาดไหนตะกุงตะกอนเนาะ เป็นไง สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ นี่เลยจะมารีวิวที่ดูดตะกอนใต้สระของ INTEX นะคะ ตัวนี้เป็นขนาด สิบหก ฟุตเลย ทู in วัน เลยนี่ตามหน้ากล่องเลย เดี๋ยวไปดูหน้าตากันดีว่าจะเป็นยังไงนะคะ นี่เลยอย่าพาไปดูเลย นี่เลยนะคะ ข้างในกล่องก็จะมีไม้แบบนี้มาให้เลยตัวนี้นะ สามารถแบบหมุนยืดยาวได้ สิบหก ฟุตเลยนะแม่นั้นเนี่ยนี่มีแปรงในตัวด้วยสามารถแบบว่าขัดใต้สระเลยและมีล็อกกิ้งแบบนี้ลื่นมากๆเลยนะ เวลาตะกอนดูดเข้ามาก็จะมาอยู่ในถุงตะข่ายแบบนี้นะคะ เอาเข้าไปในด้ามนี้เลยนะแม่นะ ดู ปึ๊บ ปึ๊บนี่ให้มันเข้ารูนี่เลยนะคะ นี่เลยประกอบเสร็จแล้วหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้เลยนี่ เอาสายยางนะเสียบกับตรงนี้เลยนะคะ เอาเข้าไปรูเลยนี่จะมีซิลิโคนเนาะเอาไว้กันให้สายยางมันแน่นนะแล้วตัวดำๆนี่เอาไว้สายยางเขาเนี่ยอยู่ด้วยกันนะคะนี่ตัวนี้เป็นสระขนาด สี่จุดห้า เป็นรุ่นเมนเฟรมเป็นสระเล็กนะคะ นี่สามารถยืดได้ด้วย นี่เลย นี่เลยขอยืดประมาณนี้ก่อนนะคะ แม่จ๋าปึ๊บเราเอาลงเลยนี่ คือใต้สระมีตะกอนเยอะมากเลยนี่เห็นไหมมีทั้งตะกุงตะกอนมีทั้งฝุ่นมีทั้งแมลงเป็นไงสีสีเป็นสีนั่นเลยสะอาดแน่นอนแล้วก็ค่อยๆทำแบบนี้เนาะ และลืมบอกไปว่าตัวนี้เขาเปลี่ยนหัวได้สองหัวเป็นที่ตักดูดเสร็จแล้วนี่ตะกอนก็ขึ้นมาตรงนี้หมดเลยตรงถุงตะข่ายโอ้โหเยอะมากๆเลย นี่เลยนะคะ นี่เป็นรุ่นใหญ่เลยเป็นรุ่น Prism Frame นะเดี๋ยวเราลองมาดูตะกอนนี่ตะกอนอยู่เนี่ยกองเต็มเลยฝุ่นพลาสติกใบไม้ ถ้าเกิดว่าไม้เนี่ยมันยืดมันยังสั้นไปยืดได้ เดี๋ยวยืดให้เลย เดี๋ยวยืดให้เลยนะแม่นะนี่ง่าย ๆเลย ตัวนี้สิบหกฟุตเลยนะ Prism Frame นู่นน่ะยาวไปถึงนู่นเลยแม่ ดูดไปเลยปึ๊บ ปึ๊บ จากตะกอนที่แบบเยอะๆอ่ะดูดิหายไปเลยอยู่ในเนี้ย อยากอยู่ในถุงตะข่ายอ่ะ เห็นไหม และน้ำพุ่งแรงมากนี่อันนี้ยาวสุดเลยนี่ ถึงนู่นเลย ตามร่องๆมันจะเป็นเส้นใช่ไหมมันเหมือนเป็นเส้นสระเนาะเพราะว่าตัวนี้มันจะดูดยากใช่ไหมนี่เลยแต่ตัวนี้ทั้งขัดออกเกลี้ยงเกลานะจ๊ะปึ๊บ โอ้โห มาดูใกล้ๆ มาดูขยะ มาดูเศษใกล้ๆ พลาสติก แล้วดูข้างในเขาเป็นหัวแปรงขัด มีล็อกกิ้งแบบนี้ แล้วดูดเข้าไปในนี้ เข้ามาในถุงตะข่ายแบบนี้ฉ่ำมาก เดี๋ยวไปดูอีกหัวหนึ่งกัน เป็นหัวตักตะกอน two in one จริงๆ อ่านี่เลยนี่ พอเราจะเปลี่ยนหัวใช่ไหม เรากดตรงนี้มันจะมีปุ่มขาวๆนะ เรากดปุ๊บ ดึงออกเลย ชึบชึบนี่เปลี่ยนได้เลยนะคะ นี่ ปุ๊บนี่ ปรับได้ง่ายๆกดตรงนี้นะ ถ้าเราจะเปลี่ยนเราก็กดปุ่มตรงขาวๆในไม้นี้ปุ๊บ แล้วก็หมุนให้มันตรงรู นี่ดันเข้าไป โอเค นี่ดังกรึกเลย ใบไม้ร่วงใส่อะตักได้เลย ขึ้นมาแล้วเนี่ยดำๆแมลง จะเป็นสระใหญ่สระเล็กก็สามารถทำได้ไม่มีปัญหาอะไรเลยนะคะนี่ เดี๋ยวพาไปสระอีกรุ่นหนึ่งเป็นรุ่น metal frame คือตะกอนขึ้นนี่ฉ่ำเลย เดี๋ยวไปดูว่ามันจะเยอะขนาดไหน นี่มียุงด้วย ดูดิ ขึ้นแบบโอ้โห ถ้าแบบว่าไม่มีผ้าคลุมสระก็จะเป็นประมาณนี้เลย ตักเสร็จแล้วก็เอาเคาะทิ้งกันเลย เคาะทิ้งกันเลยนี่ หรือว่าเอาน้ำล้างก็ได้เนาะ เอาสายยางฉีดๆล้างๆก็เสร็จแล้ว นี่เลยนะคะ นี่นี่คือตะกอนของเราที่ดูดเข้ามาในนี้ใช่ไหมเราเดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำความสะอาดกันนี่แกะเชือกปุ๊บถอดออกปุ๊บอ้าวฝากหน่อยเร็ว เราเอาอันนี้ทิ้งเนาะทิ้งตรงไหนได้ทิ้งเลย <laughs> ไม่ได้นะคะ เดี๋ยวเราค่อยเก็บอีกทีหนึ่งอ่ะให้ดูว่ามันเยอะขนาดไหนตะกุงตะกอนเนาะ เป็นไง ทั้งมาลุงมาแรงอะไรเนี่ยใบไม้ มีหนอนด้วยอ่ะ นี่เราก็ล้างเลยนะ ล้างแบบว่าเหมือนซักผ้า ถูๆเอาน้ำออกมันก็ออกแล้ว นี่เลยล้างเสร็จแล้วก็จะเป็นอย่างนี้เลยก็สามารถนำเข้ากับหัวเดิมได้เลย แล้วก็ใช้งานได้ต่อเลยไม่มีปัญหาเลยนะคะ เมื่อกี้ก็ให้ดูวิธีการทำไปแล้วนะคะ เป็นที่ดูดตะกอนขนาด สิบหก ฟุตเนาะนี่เลย หรือว่าใครที่สนใจเนี่ยหรืออยากได้เนี่ยทักหาเราได้เลยนะคะที่เพจ Family Pool Day นะคะ หรือว่าจะเมนใต้ล่างคอมเมนต์นี้ก็ได้นะ
สำหรับท่านไหนที่สนใจสั่งซื้อสระน้ำ INTEX สามารถ add ไลน์ at family pool day เข้ามาได้เลยนะ มีตั้งแต่รุ่นเล็กนะครับผมไปถึงรุ่นกลาง แล้วก็รุ่นใหญ่สุดที่สามารถทำงานระเบียงรอบสระได้ตั้งถาวรได้เลย ดูแลง่าย ใช้งานง่าย ราคาย่อมเยาสามารถ add สอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ